มึงเล่นเป็นทีเลียน
อืมตะกี้ส
กูกูจะกูจะกู
spawn ตัวอะไรนะ Reptilian
เอ่อเลือดไอไอผู้คุมอะเลือดสิบล้านอะอันนี้เป็นหกเจ็ดเลือดทิเลียนอะ
โอ้โห
อุ้ยให้เงินสี่ร้อยหกสิบสี่
สี่แสนหกโอ้โหโอ้ยเหี้ยแล้วกูไม่กูกูพลาดกูพลาดโอ้
สี่ ไอ้ยนี่นี่นี่มีมีตัวมีมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งแต่เป็นธรรมดาไอ้เชี่ยให้เงินยังพ่อตายเลย
โหมึงให้เยอะจังอ่ะโอ้โหเราเข้ามาช้าไปเซ็งเลยอะ
ไอ้ไอ้ไอ้ไอตัวไอตัวทีเลียนได้ไปรับเลยนะ
อันนั้นไม่นับอะปล่อยมันไปเถอะ
ใครจะสู้มาตายวะ
ไหนดูตะกี้ที่หกเจ็ด
อุ้ยเบสเล่นละ
โอ้โหสามหมื่นห้าโอ้โหแต่เสียดายไอ้ตัว
หกสิบเจ็ด
upside down อ่ะถ้าให้เงินทั้งสี่แสนรอบนี้ดีนะเนี่ยรอบนี้ดีอีกยี่สิบสามนาทีอ่ะ spoil อีกตัวได้ไหม
ไม่อะ เขาเขาจะเขาเขาจะทำอะไรโง่ๆอะอันนี้ Jandel มาทำแล้วเนี่ย Jandel นี่แบบ
จากไอ้ปลูกผักอะนะ
เออเขาซื้อเกมหลายเกมนะเขาก็เป็นรู้สึกอีเวนต์อีเวนต์แอนิเมน
อ๋อ <clears throat>
อบิลเนี่ยเขาจะไม่ค่อยถามผู้เล่นอยากได้อะไรอ่ะเขาอยากทำอะไรก็ทำอ่ะเรื่องของเขาอะเอออยากทำอะไรก็ทำไม่ถามอ่ะแต่
อยาก spawn แล้วก็ spawn ใช่ไหม เออ ก็ไม่แย่
ถ้าถ้าเปิดแชทดูอะแชทจะบ่นว่าทำไมมึงไม่ restock แล้วมึงก็ restock ฟอกเกเนมาสิบอันทำไม
นั่นดิ เฮ้ยดีอ่ะนี่ไงเขาให้มาสู้กับไอ้นี่ไงตั้งสี่แสนนะดูดิเยอะใช่ไหมเลยอีกตัวได้ไหมไม่ทันอย่างงี้
มีถ้าถ้าเปิดไปจะมีคนสแปม L เต็มเลย
กูไม่แอลนะคนที่ได้ไอ้สี่แสนนี่กูว่าไม่แอลนะเนี่ยนี่มัน
เออ
big win ได้ซ้ำนะรอบก่อนๆไม่เคยแจกเลยนะเอออันนั้นแอลแต่
แต่แต่ทีเลียนกู L นะ ทีเลียนกู L
ไม่มีใครตีตายหรอกเว้ย
กลับไปเล่นร้อยล้านกูว่า L นะ
ลอตลี่อะไรเนี่ยรถเอาแล้วเครื่องฟิวมันไปไหน
ไปนู่นอ่ะอยู่นู่นแล้ว
ตรงไหน
ประตูอ่ะอยู่ในประตูอะ
ที่ ที่เกาะเนี่ยนะอ๋ออย่างงี้
เออบ้าไปละ
แปลว่าเกาะเนี่ยอยู่ถาวรเลย
แต่น่าจะก่อนน่าจะอยู่ถาวร
อืมไม่แน่แล้วก่อนหน้านี้มันก็ spawn ไอ้ noob นี่มาตัวใหญ่มากเลย
เออนูบเนี่ย
เออโคตรใหญ่เลยไม่รู้เลือดเท่าไหร่นะตอนมันมาไม่ได้ดูเลือดมันแต่ว่าตายยากอยู่
แต่มันตายยากมากเลยแล้วมันให้เงินมันมันนับถือไปได้ฉันจะดู
เออ หน้าเรา Jandel หกเจ็ดนั่นมันขี้โกงเกินไปใช่มันขี้โกงชิบหายเลยสี่แสนหกอ่ะมึงขายได้นะเนี่ยจริงๆถ้าคนทันอีเวนต์อ่ะเราไปขายในกลุ่มอ่ะว่าขายได้แน่ๆ
ไม่ถึงเลือก
Jandel แม่ง spawn ของแปลกๆมาแต่ mango ยังไม่ขายนะ
เออมันไม่ขายงานอ่ะอีเวนต์เจนเดลอ่ะ
น่าจะ ถ้าตามเวลาที่ไอ้นั่นให้ถูกก็คือตอนตีสองแต่เมื่อคืนไอ้นั่นถูกนะไอ้ tomato อะ tomato ก็มาเฮ้ย Jandel หน้าชั่ว <laughs> หน้าชั่วร้าย
หมายความว่าไงเนี่ย
เดี๋ยวบอกจะ spawn อะไรแปลกๆออกมาอีกอะ
จะบอกนะว่า
ก็สนุกดีนะเพราะรอบก่อนที่
เยอะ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 
ไอ้คนก่อนที่ spawn แอดมินเอาบิวอะ ไม่ไม่หนุกเลย
ทำอะไรก็ไม่รู้
เออ เหมือนจะเน้นแต่ restock มากกว่า
แต่ก็ดีนะที่สต็อกอ่ะจะได้ เก่งขึ้นบ้าง
แต่แต่ spawn Brainrot มาดีกว่านะ
เออช่วยทำเงิน
เอ้เป็นหกหกเจ็ดได้ไหมคูณหกสิบเจ็ดอะ
เออคนหกเจ็ดแต่มึง rebirth ไปยังมัน rebirth ได้เลยอ่ะมัน
เรียบร้อยแล้ว
มันไม่เสียเดรอนละ
เรียนเรียบร้อยแล้วก็จนเรียบร้อย
ไม่โคตรเจ๋ง หกเจ็ดแม่งคุ้มค่ามากเลยอะ
อีกตัวได้ไหม
มาให้ เนี่ยคูณหกละคูณหกสามพี่
อ๋อเคลียร์ ไอ้ เคลียร์แถวนี่คือไม่ใช่ว่าการันตีการฆ่าหรอแต่คือการจ่าย damage
ไม่
ทั้งแถว
ใช่
โอ้โห
เพื่ออะไรก็ไม่รู้
ไม่กี่บักเนี่ย สี่สิบห้า Robux โอ้โหไม่ไม่ค่อยคุ้มนะ
สี่เก้าบาท ไม่คุ้มเลยมันไม่ตายอ่ะ
คุณนึกก็เป็นแบบเหมือนในเกม ในเกมจริงๆอ่ะที่แบบไถ่ทั้งทั้ง map แบบตายเลย
ไม่
อืมแย่
มึงโดนหลอกจะเอน enjoy ทำไมอ่ะมัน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 แค่สามนาทีเอง
อันไหนดูดิว่าต่อจากรักจะเป็นอะไรสามนาทีนี้
พวกเลย มันจะเป็นการเหมือนปลาโปเกมอนอ่ะ
การ์ดไหนอยู่ที่ไหนอ่ะ
ในตัวเราเรา reverse มันจะได้มันจะได้มาหนึ่ง
ไม่ชื่อว่าอะไรการ์ดเหรอไม่เห็นมีเลยเออ
ต้องหาที่ออ
อ๋อเราพิมพ์ว่าอะไรการ์ด
การ์ดเบสการ์ด
พิมพ์ว่าการ์ดไม่เห็นเจอเลยไม่ไม่เจอ
ที่จริงจังหวะนี้คนใช้ Riot Potion นั่นแหละฉันเก็บไว้เยอะแล้วเลยสแปมแมง
เดี๋ยวมันก็ไม่มีอะไรออกมาหรอกกูเชื่อกันนะมันไม่น่ามีอะไรออกมาแล้วนี่ไงไอตัวนี้ออกมาละกูไปยืนรอหน้านั่นก็ได้
มียี่สิบ
จะได้เอาส่งรัวๆเลยอ๋อนี่ฟิวสัปดาห์นี้เหรอ
ฟิว เหรอ
แต่ว่าจะมีตัว secret ที่ใช้ฟิลได้ละ
ผลไม้โรบี้อ่ะกูไม่เคยได้เลยอ่ะคืออะไรอ่ะ มีโกงมี diamond มี ruby
คืออะไร
อ๋อ เอ่อพืช tier ใหม่
อืม
mythical เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่า mutate ใหม่
อ๋อ
ไหนซีสต็อกโชว์ดิโชว์โชว์ความเป็นเจเดลดิ
เอ้ยแปลว่าอ่านแปลว่าอ่านแชทอยู่
โชว์ดิความเป็น Jandel โชว์ดิ
ความเป็น Jandel
อ่าจะถามอีกก็ทุกคนก็ต้องสแปมใน mango เลยทุกคนจะ spam mango เชื่อกู
มันก็สิบอันไหม
เออ spam mango ขาย mango สิบอันคนงงเอ้ย
<laughs> ขายขายไม่หยุดอ่ะ
เออแครอทขาย
เอามามามาแครอท
ฟิวแล้วไม่ทันแล้วเรา
เรียบร้อยอุ๊บ <laughs> มือโดนอ่ะ คีโม
คือพี่ลั่นไปเอง
ลั่นแบบ mango ได้ไหมสิบอันอ่ะร้อยอันก็ได้ ส่ง mango มาร้อยอันอ่ะ
ไม่ได้
แบบ W เลย
ไม่ได้ผม
Riot Potion นี่ไงได้มาเก้าอัน ใช้เลย Rainbow มีมามาหน่อยดิ อยากได้ rainbow ที่เป็นนกอะนกฮูกอะ เออฉลาม เกลือ ฉลามอีกละ นีออนมีมเอกอะ ได้อะไร ไม่เห็นได้ของดีเลย Restock Frost Grenade สิบอัน โอเค แปลว่ามันจะ spawn อะไรแปลกๆใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยอัพเทอร์ออสพอร์ตต้นหกแสน หกได้เลย
เนี่ยเหรอ
อืม
กูอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่อ๋อ โอ้ หกหมื่นเอง เดี๋ยวนิดเดียวเอง
ใช่
โอเค เฮียคำเอ้ยอะไรมา
ยาความ
เตรียมเตรียมไว้ก่อน
แต่ว่าที่สต็อกอ่ะ อุ้ย
Restock เอ้ย มาว่ะ
เป็นถุง
นี่อีกสองนาทีอะโห
เนาะ
นีออน เอามาทำไมอ่ะ <laughs> ไหนนีออนนุก
เรื่องห้าหมื่นได้ไป เนี่ยนีออน
อ๋ออยู่นี่ เอามาทำไมวะเนี่ย
อีกแล้วอันนี้อันนี้คนอันนี้เข้าข่ายเข้าข่ายเอาเข้าข่ายเข้าข่าย
มาอีกละมาอีกละ ไออันนี้ตัวใหญ่ขึ้นแล้วนะ Jandel โอเคอีกละ Stock something โอ พี เอามาดิ ไหนอะมันบอกสองนาทีนะนี่สามนาทีแล้วเนี่ย
โอเคอีกแล้ว ไล่กำลังไล่อยู่กำลังไล่กำลังไล่
ไล่ไล่
เดี๋ยวกูไล่มึงออก
<laughs> เวลาไล่ก็ได้นะเขาซื้อเกมนี้อะ ซื้อมาก็ได้นี่
now อันนี้ซื้อมาแครอท
แล้วก็ปิดท้ายด้วย mango ห้าอัน
ไม่ไม่รีแครอทเลย
อ่าเรา secret อ่ะ
พี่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 
พี่
อะไร secret อะ
ไม่ได้ secret อ่ะ
secret อะ
อันนี้คือน่าตื่นเต้นใช่ไหมอ๋อนี่สองอันสองอัน
อ๋อโอ้ยสองอันอุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่สามอันไหม สามอัน
ขาด
ขอเยอะๆขอแบบหนัก
จุกจุก
ๆขอแบบอิ่มๆอ่ะ เห็นปุ๊บแล้วแบบพอแล้วอ่ะ
ยี่สิบตัว
เฮ้ย เต็มสวนเลย
<laughs>
โอ้สองอันเหมือนกัน
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่ The Carrot
โอ้มัชรูมสองอัน
เจ๋ง
อันนี้อันนี้ห้าไหม
เออขอสักห้าเหอะได้ไหม
ห้าไหม
อิ่มๆเลย เฮ้ยรีเหอะจริงรีเหอะ
ชุด มึง มึงควรมึงควรมึงควรด่วนควร
รีเหอะมามาขนาดนี้แล้วมาขนาดนี้เราจะไม่รีได้ยังไงเหรอ
<laughs>
มาขนาดนี้แล้วพี่ต้องรีแล้วแหละมันจะไม่รีมันก็จะเสียเที่ยวนะ
no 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 มากกว่าสองมากกว่าสองมากกว่าสอง no no no
ขอขอมากกว่านี้ได้ โปรด
more more than two more than two ห้าห้า
โลภ โลภมาก
ขอห้าบาทขอห้าบาท
ขอเยอะๆ ได้โปรด โอ้โอเคโอเคสองอันสองอันได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย
นึกว่าจะให้สักห้าอัน
no อ่าเดี๋ยว
มีอ๋อทำ quest ให้ได้การ์ดได้ด้วย โอเคอยู่นะ ไม่ได้แล้วเจ็ดสองแสนโอ้โหใช้ได้ใช้ได้ เปิดได้ยัง
แต่ได้ยากโอ้โหแต่ได้ยาก
เปิดได้แล้ว กดจุ๊บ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 ได้ Brainrot Blessing มันเป็น buff เหรอ มันเป็น buff จริงด้วย Time Blossom ก็ไม่แย่ มีแรอันหนึ่ง อ๋อหนึ่งซองได้การ์ดห้าใบ ตอนนี้สีม่วงแปลว่าต้องมี epic
นั่นอยู่ไหนวะ
ได้แรอันหนึ่ง
หา การ์ดไม่เจอการ์ดอยู่ไหนวะ
มี มีฝนดาวตกด้วย ทุกๆห้าสิบ Brainrot ที่ฆ่าจะมีอุกกาบาตตก
การ์ด
damage สองหมื่นห้าโอ้ มีแช่แข็งด้วย อันนี้ใช้ได้ ขอแบบ legend มีไหม อันนี้ก็ epic ฮะ
การ์ดฉันไปไหนวะเนี่ย
common มีพายุหมุน
โอ้เจอ
epic นี่ไง ได้ epic อีกอันหนึ่งได้ซ้ำไหมเนี่ย ขอไม่ซ้ำได้ไหม แบบแปลกๆนะ ได้มังกร โอ้การ์ดชื่อออร่า อ๋อเมื่อบอสอยู่ในเลน ไอ้พวก Brainrot ธรรมดาจะอ่อนแอลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าเจ๋งดิ ก็อัปเดตนี้ก็คงมีแค่นี้เลยนะ เป็นอัปเดตการ์ด ไอ้ตรงที่นู้นก็ไม่มีอะไร อันนี้ไงเพิ่มที่เก็บการ์ดไว้ อ๋อ คือเอาตัวละครที่กำหนดมาใส่แล้วเอาการ์ดไป ที่ใช้นี่การ์ดด้วย อืม ใช้ได้ใช้ได้